ครับผมสวัสดีครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ วันนี้มีตู้ อีโต้นะครับ ของอาจารย์พงษ์พิทักษ์นะครับ มีแปดใบ สภาพก็ ใหม่ๆอยู่นะครับ นี่มีแปดใบ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ มี สี่ใบจะเป็นดอกทำ อีกสี่ใบจะเป็นดอก ไอคาเนะ น่าจะเป็น ถ้าไม่มรกตก็อินทนนท์นี่เลยครับ เจ้าของแกบอกแกจำไม่ได้ มีอย่างละสี่ใบนะครับ สภาพก็ใหม่ๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง ครับ อืม สวยๆ นี่ อีโต้ สวยๆ แปดใบ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อืม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย เดี๋ยวจะยกขึ้นรถแล้ว <laughs>
เอาเครื่องเปลี่ยน
ครับ อืม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ จะเอาพร้อมดอกหรือจะเอาแต่ตู้หรือจะเอาแต่ดอก หรือจะเหมาต่อก็ทักมาเลย เดี๋ยวไปส่งให้ ครับ ขอบคุณครับ